มาแล้วมาแล้วบู๊ดนะ อันนี้อันนี้สิแยกวันเถอะ อันนี้สิแยกพี่น้องอันนี้อันนี้ก็สิอัน เอาอันใส่ช่องฟิตไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวก่อนเอาถุงมาก่อน ถุงนะเธอถุงนะเธอเอาถุงนะถุงน้อยนี่เนาะ ถุงน้อยถุงน้อย ถุงมือเลยไปนี่ใส่ถุงมือก่อนอุ้ยถุงมือขึ้นมาสามอันก่อน มันละเลิศสมันแตกนะ ใส่อันนี้ก่อน เลิศนะคะอันนี้สิเอาใส่อัน ถุงเอาเพราะว่าอย่างบ่เพราะว่าตู้เย็นมันเต็มไหมจ้าตู้เย็นมันเต็มบัดนี้อันเฮาเอาเท้าเฮาใส่เป็นกล่องสิมันสิบ่มีหม่องหม่องใส่หม่องไว้เฮาต้องเอาใส่ถุงแยกใส่ถุงเอาแกะออกแกะออกจากกล่องใส่ถุงเอาเนาะ มันละเลิศสมันแตก อันตู้เย็นสองตู้ข้างหลังก็เต็มพี่น้องเลย งึดหลาย จักหยังเป็นหยังเด้ อืมจักหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยสุขุสุคน อันนี้ก็สิเอาใส่อันอันใหญ่เอา โอ้ยลืมซื้อถุงใหญ่มาตัวนี่ถุงใหญ่ก็สิหมดแล้วนี่ ถุงใหญ่ก็สิหมดแล้ว โอ้แม่จ๋าแม่จ๋า จ๋าแม่จ๋า เพราะว่าถ้าใส่กล่องนั่นมันนั่น มันใส่ตู้เย็นไม่ได้มันเต็มตู้เย็นนั่นน่ะ เอาออก หมูบด ใส่ถุง เราต้องฉลาดกว่ามันเนาะพี่น้องเนาะ เลือดสมันแก่นเลือดสมันแก่นที่เก้า นี่ล่ะ อืม ชีวิตประจำวันยายชม บ่มีหยังหาแต่ของกิน มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ของกิน มีตั้งแต่ของกินพี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง <laughs> มีตั้งแต่ของกินบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ ใส่ไปเลยใส่ละสามอัน ถุงละสามอันพอ ถุงละสามอัน มองหน้าต่าง ข้างบ้าน สี่อันเอาสี่อันสามอันมันหน่อยไปโทษ สี่อัน อันนี้เขาเขาแยกใส่ถุงสินะเขาไปใส่ตู้เย็นไว้มันแบบว่ามันไม่ต้องเกะกะกอง มันสบายมากเลยสบายใจหายห่วงเลย มันเลิศสมันเต็มเลย เอาไปใส่ถุงกล่องนี่อ่ะ ง่ายปะ <laughs> ตั้งอกตั้งใจขนาดได้สิบอกให้เออ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งอกตั้งใจขนาดพี่น้องเลย อืมว่าแยกออกไป มันสบาย เวลาเขาสิเฮ็ดกินเนี่ยมันสบาย อืม มันเลิศค่ะมันเลิศผู้ใดบ่เลิศเลิศคนเดียวก็ว่าเอา อืม ใครไม่เลิศเลิศคนเดียว แฟนคลับว่ายายทำไมชอบเยอะจังบ้านอยู่ไกลอัน บ้านอยู่ไกลสรรพสินค้าหรือสั่นบ่อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะกี่ข้านไปดู อืม กี่ข้านไปดูพี่น้องเขาไปเขาก็ไปซื้อมา ซื้อมาอันตุนไว้ ซื้อมาตุนไว้ใส่ตู้เย็นไว้มันก็บ่เสียไงใส่ใส่ช่องฟรีซไว้มันก็บ่เสีย อืมแล้วเขาอยากกินหยังอยากกินเวลาใดเขาก็มาเฮ็ดกินถ้าว่าบ่ขี้คร้านเฮ็ดกินมันก็ถ้าขี้คร้านเฮ็ดกินก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอืมมัวแต่ขี้คร้านอยู่หั่นบ่ได้กินนำเขาพี่น้องเอ้ย อืมต้องขยันเฮ็ดกินมันจังสิได้กินดีกินแซ่บบ่ ถ้าบ่ขยันน่ะบ่ได้กินเด้ อันนี้เป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้นนี่ เอามาไว้ผัดมาไว้ทอดเอามาไว้อีหยังก็แล้วแต่คืออัน นี่นี่เอามาทอดแบบคะน้าหมูกรอบก็ได้หมูสามชั้นจังซี่บ่บ่นี่ทอดคะน้าหมูกรอบนี่แซ่บเด้อแซ่บสิบอกอู้อันนี้ใส่ถุงหน่อยไปต้องใส่ใส่ถุงใหญ่ๆเอาถุงใหญ่ๆเอาใส่ถุงใหญ่ๆเอานี่นี่นั่นเลิศได้สองถุงถุงใหญ่ก็ลืมซื้อพี่น้องเอ้ยอันเพื่อนว่ายายอันถุงที่ใช้แล้วเอาเอามาใช้อีกไหมสันบ่บ่จ้ะบ่อันเวลาเขาอันเอาของเอาหยังออกแล้วเขาก็เอาทิ่มกันมาใส่เนาะมันสกปรกแล้วเนาะอันมาล่ะมันสกปรกเขาใส่อาหารแล้วก็มาใส่อีกบ่ได้หรอกวันละครั้งการันตีเลยสลัดถุงหน่อยฉันอยู่ใส่มันสิมาอ่านอกไก่ได้ไปถึงอกไก่วิธีแยกอาหารของยายส้มบ่สบายใจหายห่วงเลยเนาะถ้าเอาใส่กล่องนี่โอ้ยมันเต็มตู้เย็นไปหน่อยเต็มตู้เย็นแล้วบัดทีนี้มันบ่มีหมองใส่มันเพราะว่ามันเกะกะกล่องน่ะอืมเฉพาะกล่องก็เต็มแล้วมาล่ะเขาใส่ถุงสิมันสบายบ่เลิศสำเต็มอืมอุ้ยอันอกไก่ที่มันอกใหญ่ค่ะเนาะอกไก่แม่อุ้ยเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งอกไก่อกไก่ย่วงบ่สูมันคืออกใหญ่แท้พุ่นน่ะโอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่อกไก่แม่เอ้ยอกใหญ่คักใหญ่แน่อืมมันละเลิศสำเร็จแล้วทีนี้อันนี้เป็นอันสเต็กดอกนี่สเต็กสเต็กสเต็กเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงนี่แหละเอาอืมสเต็กก็ใส่ช่องฟิตไว้ได้จ้าเวลาสิเฮ็ดเกาออกมานี่บ่สเต็กสเต็กอืมใส่เลยนี่ฟิตไว้บัดทีนี้เลิศสมันแต่งบัดที่นี่สิไปเหรอเด้โอ้ยเหลือเยอะอีกอันนึงโอ้ยลืมลืมลืมถอดถุงมือเสยนี่นี่เหลืออีกอันนึงนี่เหลือ pork chop พุ่นน่ะเต็มเลยพวกเจ้าเห็นบ่พวกเจ้ามองเห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเนื้อพุ่นน่ะอืมใส่ช่องฟิตไว้อัดช่องฟิตไว้แล้วก็บัดที่นี่อันอันนี้เอาใส่ถุงนี่เอานี่จ้ะใส่ถุงนี่เอา พอเขาใส่ถุงใหญ่เอาเนาะ โอ้แกะได้ยังล่ะ อืม นี่มันเลิศสมันแตนสันเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว ข้าวเดียวถอดถุงมือก่อนมัน เลิศนะคะอันนี้บัตรเรนี่นี่ไว้นี้ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ้เลิศสมันแตนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่งเอาบัดสิไปเดี๋ยวได้พอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า